เหล่าโอตะได้ดีใจเลยนะคะ เมื่อนักร้องไอดอลสาวอรอุ๋งหรือว่าอร BNK48 ได้โดดลงมาจอแก้วค่ะ ในซีรีส์รีเมคเกาหลีของค่าย True CJ Creations นะคะ ในเรื่อง Let's Fight Ghost พร้อมประกบกับนักแสดงหนุ่มหน้าใสหนุ่มเซ้นต์ ศุภพงษ์โดยมีผู้กำกับอย่างพี่โขม ก้องเกียรติ นั่งแท่นกำกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ซึ่งน้องออนเองนะคะก็เผยกับทีมข่าวถึงการที่ได้แสดงเรื่องนี้นะคะ พร้อมกับเล่ากิจกรรมที่ทำระหว่างในช่วงกักตัวด้วยค่ะ
สวัสดีครับน้องออนครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่บ้านเป็นไงช่วงนี้เพราะหลายคนจะบอกว่าเหมือนเครียดมีกิจกรรมทำบางคนก็กินอย่างเดียวเลย
โหอุ๊ยแต่หนูรู้สึกว่าตอนที่หนูอยู่บ้านน่ะหนูรู้สึกคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ครับ
คือตอนแรกมันอาจจะมีแบบนอนนอนเช้าตื่นหัวค่ำอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็คือ พยายาม นอนเช้าที่ว่าคือแบบ ตีสองตีสามเพื่อให้ตื่นเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่นอนข้ามวันเพราะมันมีช่วงหนึ่งที่หนูนอนข้ามวันและหนูก็จำวันไม่ได้ ได้เรียนแบบเขาเรียกไงเรียนโยคะออนไลน์ด้วยเรียนแบบ cardio ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทุกอย่างตอนนี้คือมันออนไลน์หมดเลย แล้วก็เรียนภาษาเพิ่มคือมันเหมือนแบบ
ครับ
ดูมีคุณภาพได้เขาเรียกว่าได้ทำในสิ่งที่ ตอนที่สภาวะปกติไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาจริงมีเรียนแต่งหน้าด้วย <laughs> มีสิ่งที่หนูอยากเรียนอ่ะเหมือนก็แบบทวนอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนพออังกฤษเราไม่ได้ใช้นานๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีความติดขัดใช่ไหมแบบนี้ก็แบบก็คือก็นั่งฟังไปดูซีรีส์ไปได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ work from home ที่ค่ายให้มาเหมือนกัน แบบอย่างงาน Grab หรือว่างานใดๆที่มันต้องอัดแบบ อัดที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มีซ้อมของ ทีม
เรื่องเหมือนโปรเจกต์ที่มาร่วมงานกับ 2CJ เนี่ยครับออนครับเป็นโปรเจกต์อะไรยังไงบ้างครับออน
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเป็น ซีรีส์รีเมคจากเกาหลีค่ะ ชื่อว่า Let's Fight Ghost ค่ะ ชื่อเกาหลีอาจจะ
ครับ
Bring It On Ghost หรือ Let's Fight Ghost ก็น่าจะชื่อนี้แหละ
ตัวออนเล่นบทเป็นอะไรยังไงบ้างครับออนครับในซีรีส์เรื่องนี้
ค่ะ ก็ออนรับบทเป็นจีนนะคะ ก็คือนางเอกของเรื่องนั่นเองค่ะ เป็นผีแง่มๆ <laughs> เป็นผีค่ะ เป็นผีความจำเสื่อมค่ะ
ครับเป็นไงครับ character ผี
หลายคนบอกว่าพอดูเวอร์ชันเกาหลีแล้วจะนึกถึงออน
ทำไมอ่ะ
มันมีความออนอ่ะหนูก็เขาบอกมาอย่างนี้ใช่ไหมแต่คือหนูดูมันก็แสบๆซ่าๆโกโก้กินเก่งอะไรเงี้ย <laughs> มันดูแบบเป็นพวกแบบเป็นนางเอกที่ทำให้คนยิ้มได้พอได้ไปทำการบ้านได้ดูแล้วก็ มันก็ดีนะอะไรเงี้ยแต่ก็ค่อนข้างหนักกับหนูเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นแบบ มีบู๊มีต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ต้องแบบไปเวิร์กช็อปด้านการต่อสู้เพิ่ม พวกเราตั้งใจกันมากๆทีมงานตั้งใจมากๆอดหลับอดนอน เพื่อที่จะทำบางคน ไม่ได้นอนเพื่อที่จะเตรียมเขาเรียกว่าเตรียมซีนให้กับพวกเราอะไรเพื่อ ผลิตผลงานออกมาให้ดีที่สุดเข้าสู่สายตาประชาชนคนไทยทุกคนนะคะ ก็ฝาก Let's Fight Ghost ไว้ด้วยค่ะ ก็ คาดหวังให้มีความ บันเทิงสนุกสนานให้กับคนไทยละกันนะคะ
ขอบคุณมากนะครับออนครับดูแลสุขภาพนะครับ
เช่นกันครับคุณพี่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ